นั่นนั่น
วัน
นั่นนู่ดูมันกลัวลูกแพะนู่
สวัสดี
มันบ้านะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรามาพบกับช่องยิ่งเจริญซับความค่ะ
เอา
ตอนนี้เราจะมาแนะนำนะคะอ้ออีก
ลงไหม
ตอนนี้จะมา แนะนำเพชรทั้งหมดของ ยิ่งเจริญซับความกันนะคะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกตัวนี้ค่ะ ชื่อตัวผู้นะคะเป็นลีโอลีโอนะคะ ชื่อลีโอนะคะ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้จัก
เนี่ยป้าบอกพันหน่อยสิ
ตัวจะเป็นสีดำนะคะน่าเกลียดตัวหมิ่นนะคะตัวต่อไปคุณเอดูนะคะฉายาเอ็นดูมันก็คือกลัวไปทุกอย่างใครตัวนี้มันก็ยังกลัวเอา เด็กๆตอนนี้ <laughs> เมื่อมันจะมาดมมันกันจ้า ตัวต่อไปนะคะเบบีค่ะ บิลลี่นะคะเพิ่งเกิดได้หนึ่งเดือนกับกี่วันเราก็ไม่รู้ค่ะ มันชนพี่เขาด้วยนะคะ ตัวผู้ค่ะ นี่ค่ะ บิลลี่ค่ะ ตัวต่อไปตัวนี้นะคะ เอ้ยตัวนี้ชื่อถุงเพชรหรือถุงทองแล้วเอาชื่อตัวไหนเอ้ยตัวนี้ชื่ออะไรระหว่างบิลลี่กับ
ถุงเพชร
ถุงเพชรเหรอ นี่ตัวนี้ชื่อถุงเพชรนะคะ
เอาบิลลี่ครับบิลลี่
ตัวผู้ค่ะต่อไปนะคะถุงเงินเห็นไหมคะนี่ ถุงเงินนะคะ ตัวต่อไปสโนฉายาพันเหยินค่ะ
ป๊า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 จับโทรศัพท์ทีเดียวนี่นี่ยกไปขึ้นมาแบบว่าไอ้ปัวสิเอา
แป๊บเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูค่ะ นี่ตัวดีเลยแฮะ ชื่อบิลลี่ตัวผู้นะน่ารักมากๆเลยเป็นพี่สุดนะคะเพิ่งเกิดได้หนึ่งเดือน แล้วก็น้องกลางนะคะชื่อว่า
อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊า
ถุงทองนะคะนี่ถุงทองดูหน้าหน่อยเป็นตัวเมียนะคะตัวต่อไปชื่อสโนค่ะสโนค่ะสโนฉายาฟันเหยินนะให้แม่เราถือ ตัวนี้นะคะชื่อว่าถุงเงินนะคะตัวเล็กมากค่ะบิลลี่นี่ก็ดมอยู่ได้ <laughs>
อ่ะไปชั้นต่อไปค่ะ
มันกำลังกินหญ้าอยู่นะ
ดูเด็กเลี้ยงแพะเอาไปต่อไปค่ะล็อกนู้นค่ะ
ตัวต่อไป เปิดได้
ให้ป๊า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 เอาลูกก่อน
บิลลี่มันจะเข้าแล้ว บิลลี่นี่มันจะผสมพันธุ์แล้วนะเนี่ย ตัวต่อไปเอาตัวไหนดีคะ
เอาเริ่มเลยค่ะตัวไหนก็ได้ค่ะ
ตัวต่อไปชื่อบีบี้นะคะตัวนี้ค่ะ บีบี้หูมันบี้ค่ะหูหูหูมันจะบี้นะคะพันป๊าป๊าพันอะไรบีบี้
ผัดอะไรคะ
<laughs> มันเคี้ยวค่ะ แนะนำชื่อไปเลยไม่ต้องบอกพันค่ะตัวนี้ชื่อบีบี้นะคะ
เอาต่อค่ะ
ตัวนี้ชื่อมะลิ ตัวนี้ชื่อกำไล
มาลิมาลิมาจากอะไรคะมาลิมาจากอะไรชื่อ
มะลิมาจากมะลิไม่รู้ชื่ออะไรค่ะ
ชื่อมาจากอะไร
ไม่รู้ว่าตั้งชื่ออะไรแล้วก็เลยชื่อมะลินะคะต่อไปชื่อกำไลค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ามีกำไลอยู่ตรงนี้นะคะ
มานี่ ไปเลย
ตัวต่อไปสีนวลนะคะเพราะว่าสีมันนวลตัวต่อไปจำลี่ฉายาท้องพิการนะคะ
แม่แม่ตัวนี้นะ
ทำไมท้องพิการคะ
แม่มาตัวนี้นะมันไปไปผสมพันธุ์
ไม่รู้ค่ะ ชื่อสำลีเพราะว่าตัวมันขาวตัวต่อไปนะคะ
ไป
ชื่อ
บอกว่าต้องไปสมัครเลย
ปูจ๋าค่ะไม่รู้มาจากไหนพี่แอมมันตั้งชื่อนะคะ แล้วต่อไปคุณปุกปุยหรือว่าเรียกว่าอีหัวดำนะคะ
ทำไมหัวดำคะ
นี่ค่ะจุ๊บค่ะนี่ค่ะ อืมว่าหัวมันดำคุณเห็นไหมคะเดี๋ยวมาดูเลยค่ะ
แม่มาตัวนี้นะตัวตัวเป็นผสมพันธุ์ของมัน
นี่ค่ะนี่ค่ะ
มามาตัวนี้แม่
นี่ค่ะ
เต่าเต่าอุ้ย
มันจะ
ทำไมครับทำไมมันเป็นอะไรลูก
มันจะผสมพันธุ์
ผสมพันธุ์แบบตัวนี้มันตัวนี้มันข้างหลัง
มันยังเป็นเด็กอยู่เลย มันจะเป็นเก่งไอตัวนี้
ลายเหลือกมัน
วันเหลือก็ไม่แปรงฟันสิเหมือนลูกไง
เดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยวกล้องจับได้กัน
เหมือนน้องไงไม่แปรงฟัน
มาดูไปแบบไหม
คอกนี้สนุก
ขอดูฟันหน่อยไปดูฟันมัน
ฟันลีโอมันจะใหญ่ข้างล่างอ่ะได้
อุ้ยมันกลัวมันแม่ ดูนี่เนาะ
ถุงเพชรค่ะอืมค่ะ
มาดูมาดู
ดูคนหน่อยที่ถุงเพชรโอ้ยควันเหลืองไม่แปรงควันนะเธอ
มันเละมากเลยไหม
ให้ตัวเดียววัดสิ นี่ถุงทองค่ะถุงเพชรถุงทอง มันจะเป็น น่ารักเขายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เอ้ยเอ้ย
ไปบ้านไปไปมาดูนี่นะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น มันไม่ยอมออกมาหนูออกมาสิ
ตามาแต่ชักคือไปเอง
ในสโน ได้แนะนำยังแนะนำแล้วเนาะแต่ยังไม่ค่อยละเอียดลีโอกับพวกนี้ ตัวนี้นะคะ ชื่อสโนมันขี้กลัวมันเป็นแม่ค่ะอายุประมาณ บิลลี่เข้าไปแล้วค่ะ นี่คือ แม่กับลูกนะคะ ลูกสามตัวค่ะ น่าเกลียดทุกตัวเลยนะคะสโนที่ชื่อว่าสโนก็ตัวมันสีขาวนะคะ
แม่แม่มาดูนี่นะ มาดูนี่แม่แม่
แล้วก็ตัวต่อไป
เฮ้ยมาได้ไงตัวนั้น
ฮะ ตัวนี้ตัวนี้ขามันเจ็บแต่ว่ามันเริ่มดีขึ้นแล้ว
เอาป๊าป๊าแยกไว้เหรอ
yes เนี่ยมันจะเข้าไป
ยืนมาเข้าให้ไปหน่อยได้ไหม
ต่อจะไปลีโอนะคะ มันชอบเอ้าหมดแล้วเหรอ แต่จะไปชื่อลีโอนะคะ มันชอบทำเลเบลใส่ผู้หญิงนะคะ นี่ค่ะ
ไหนลิโอทำอะไรแปรยังไง
มันจะดมไอตัวนี้ก่อนแล้วมันจะทำเลเบลใส่เดี๋ยวทีนี้จะไปเข้าไปนะคะ
แม่แม่มาดู
แป๊บเดียวนะคะ